สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี วี่ News สำหรับคลิปนี้แอดก็จะพามาจัดอันดับ ข้อมูลการจัดอันดับหมอลำที่มีรายได้สูงสุด เป็นหมอลำหญิงนะคะ ก็รายได้สูงสุดอันดับที่หนึ่งถึงห้าเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะคะ อันดับที่หนึ่ง แอนอรดี แอนอรดีนอกจากจะเป็นภรรยาของเจ้าของวงหมอลำใจเกินร้อยอย่างบอยศิริชัยแล้วนะคะ แอนอรดีก็ยังมีงานรับเชิญข้างนอกอีก และแอนอรดีก็มีงานรับเชิญรายการทีวีเยอะมากๆ พรีเซนเตอร์เป็นพรีเซนเตอร์ของโตโยต้าด้วยนะคะ แล้วก็แบรนด์อื่นๆอีก สำหรับแอนอรดีงานส่วนตัวเยอะมาก แทบไม่มีเวลาพักผ่อนบางวันแอนอรดีวิ่งถึงสามงานเลยก็มี เพราะแอนอรดีก็เป็นศิลปินที่อ่าอยู่มานานคร่ำหวอดมานานสำหรับวงการหมอลำนะคะ ทั้งรายได้ส่วนตัวรายได้วง โน่นนี่นั่น แอนอรดีมาอันดับหนึ่งสำหรับหมอลำหญิงที่มีรายได้สูงสุดสำหรับฤดูกาลที่ผ่านมานะคะ และอันดับที่สอง หมอลำหญิงที่มีรายได้สูงสุดนั่นก็คือหมอลำแพรวพราวแสงทองอดีตภรรยาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ในฤดูกาลที่แล้วแพรวพราวแสงทองเป็นเจ้าของวง และงานรับเชิญด้วย รับเชิญก็คือประมาณว่าตามร้านเนาะคาเฟ่หรือร้านต่างๆนะคะ ซึ่งแพรวพราวแสงทองเป็นหมอลำซิ่งกึ่งลำกรลำหมู่ ซึ่งฤดูกาลที่แล้วแพรวพราวแสงทองถือว่าเป็นหมอลำที่ อ่ามีทั้งกระแสทางด้านบวกและกระแสทางด้านลบ แต่ก็ไม่ทำให้งานของแพรวพราวหรือคุณภาพของการนำเสนอผลงานออกมาไม่ทำให้แผ่วนะคะ ที่ทำให้แพรวพราวแสงทองมีงานเข้าตลอดแล้วก็มีรายได้เข้านะคะ ในฤดูกาลที่แล้ว รายได้ก็ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ คาดว่าไม่ต่ำกว่า สิบห้าถึงสิบเจ็ด ล้านสำหรับ ฤดูกาลที่ผ่านมานะคะสำหรับหมอลำแพรวพราวแสงทอง และนี่ก็คือหมอลำที่มีรายได้ สูงสุดอยู่ในอันดับที่สองของห้าอันดับนะคะสำหรับหมอลำแพรวพราวแสงทองนั่นเองนะคะ และอันดับที่สามนะคะหมอลำหญิงที่มีรายได้สูงสุดในฤดูกาลที่ผ่านมา ส พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ นั่นก็คือใหม่พัชรี อ่า ฤดูกาลที่ผ่านมาก็จะเป็น สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ นั่นก็คือใหม่พัชรี เป็นทั้งเจ้าของวงหมอลำซิ่งประยุกต์ และก็มีงานรับเชิญด้วยฤดูกาลที่แล้วนะคะ ใหม่พัชรีถือว่ากระแสแรงเหมือนกันนะคะ เจ้าของคำว่า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบขอบคุณค่ะนะคะ ที่ถูกนำไป เล่นกันใน แอปดำก็คือแอป TikTok เนาะ แล้วก็อีกหลายๆ ไม่ว่าจะเป็นในเพจ Facebook หรือใน YouTube นะคะ ที่เป็นช็อตเป็นอะไรนะคะ คำว่าขอบคุณค่ะ เป็นกระแสแรงเนาะ เจ้าของคำก็คือคุณใหม่พัชรีนั่นเอง ซึ่งรายได้ใหม่ฤดูกาลที่ผ่านมา มีรายได้ไม่น่าจะต่ำกว่าสิบ กว่าสิบกว่าล้านนะคะ เพราะว่าคุณใหม่พัชรีถือว่ากระแสแรงมาก ไม่ว่าจะเป็น งานรับเชิญหรือ ไป ในงานในนามของวงเจ้าของวงเนาะ รับงานเอง เป็นหัวหน้าวงด้วยนะคะ ถือว่า เป็นนักร้องหญิง ที่มีรายได้สูงสุดอยู่ในอันดับสามนะคะ สำหรับฤดูกาลที่ผ่านมา และอันดับที่สี่นะคะ อันดับที่สี่น้องใหม่นะคะ ซึ่งน้องก็เพิ่งจะเข้ามาอยู่ในวงการหมอลำ อยู่ในวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ประมาณสองปีเนาะ ถือว่ายังใหม่อยู่นะสำหรับศิลปินใหม่กว่าใครๆในห้าอันดับ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง รายได้น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ก็จะมีจากค่าจ้าง ได้รับจากค่าจ้างในวง แล้วก็มาจากงานรับเชิญนะคะ รวมทั้งมาลัยตลอดฤดูกาลที่ ผ่านมารวมๆแล้วก็น่าจะอยู่ในประมาณ ห้าหก หกเจ็ดแสนล้าน หกเจ็ดล้านนะคะ ขออภัยนะคะ เนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ยังมีรายได้จากการเป็นพรีเซนเตอร์ของเถ้าแก่น้อย แล้วก็กังนำคลินิกนะคะ เรียกได้ว่าฤดูกาลและฤดูกาลที่ผ่านมาและก็มีงานพรีเซนเตอร์เข้ามา หาน้องอุ๋งอิ๋งถึงสองตัวนะคะ ถึงแม้น้องจะไม่ได้เป็นเจ้าของวงนะคะ แต่น้องก็มีค่าจ้างในวงปีหนึ่งก็หลายล้าน มาลัยอีกเนาะ ก็หลายล้านเหมือนกันตลอดฤดูกาลที่ผ่านมา และพรีเซนเตอร์สองตัวกับ อ่าทำให้น้องอุ๋งอิ๋งมีรายได้รวมแล้วปีหนึ่งก็ประมาณ หกถึงเจ็ด ล้านนะคะ จึงทำให้น้องอุ๋งอิ๋งอยู่ในลำดับที่สี่นะคะสำหรับหมอลำที่มีรายได้อยู่ใน ห้า อันดับ สูงสุดของหมอลำหญิงที่มีรายได้สูงสุดในฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งก็ถือว่าเยอะนะคะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋ง ซึ่งก็เป็นน้องใหม่และน้องก็เพิ่งจะ อ่า เข้ามาเป็นศิลปินหมอลำได้ไม่ถึงสามปีเนาะก็ประมาณสองปีนะคะ คิดว่า ในฤดูกาลหน้าก็ไม่แน่นะคะ การจัดอันดับหมอลำที่มีรายได้มันมันก็ต้องดูงานในฤดูกาลหน้าด้วยนะคะ แต่สำหรับฤดูกาลที่ผ่านมาน้องอุ๋งอิ๋งก็อยู่ในลำดับที่สี่ของหมอลำหญิงที่มีรายได้สูงสุดนั่นเองนะคะ และอันดับที่ ห้านะคะ อันดับที่ห้าก็คือ แทนแทน คุณบิวจิตรฉรีญานะคะสำหรับบิวจิตรฉรีญาเป็นศิลปินหมอลำที่อยู่ในวงการมานานเหมือนกันนะคะ สังกัดวงก็คือประถมบันเทิงศิลป์นะคะ ต้องยอมรับเลยนะคะ ว่าฤดูกาลที่ผ่านมาเพลงฮอยกอดภูยอดรวยนะคะ มีกระแสแรงมากๆ ไม่มีใครไม่รู้จักฮอยกอดภูยอดรวย ซึ่งเป็นเพลง ต้นฉบับก็คือบิวจิตรฉรีญาเป็นคนร้อง แล้วก็คนแต่งก็คืออาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์นั่นเองนะคะ ซึ่งเพลงนี้ดังมากๆ และก็กระแสแรงมากๆสำหรับฤดูกาลหรือปีที่แล้วนะคะ บิวจิตรฉรีญามีงานรับเชิญด้วยนะคะ แล้วก็งานวง เนาะงานวงในวงของประถมบันเทิงศิลป์นะคะ งานรับเชิญก็เยอะมากไม่ว่าจะเป็นรายการทีวี แล้วก็งานรับเชิญ นอกวง งานในวงอีก ก็ทำให้บิวจิตรฉรีญานะคะ มีรายได้เยอะเหมือนกัน ก็อยู่ในอันลำดับที่ห้านะคะ ของ หมอลำหญิงที่มีรายได้สูงสุดนะคะ ถึงแม้ว่าบิวจิตรฉรีญาจะไม่ใช่เจ้าของวง แต่บิวจิตรฉรีญานะคะ มีกระแสแรงมากสำหรับเพลงฮอยกอดผู้ยอดรวยนะคะ อ่าปีที่แล้วคือปังมากทำให้บิวจิตรฉรีญามีงานเข้ามีรายได้เข้าแบบรัวๆ ก็ ทำให้อยู่ในอันดับที่ห้าของรายได้สูงสุดสำหรับหมอลำหญิงนะคะ ที่มีรายได้สูงสุดนะคะ ก็บิวจิตรฉรีญาก็อยู่ในอันดับที่ห้านั่นเองนะคะ ของหมอลำหญิงที่มีรายได้สูงสุด อยู่ในฤดูกาลที่ผ่านมานะคะสำหรับข้อมูล ที่ได้รวบรวมมาก็ต้องขอบคุณจากข้อมูลจากหลายๆช่องนะคะ จากหลายๆช่องที่ทำการวิเคราะห์แอดก็ได้นำมารวบรวมเป็นข้อมูลแล้วก็จัดอันดับ หมอลำแนวหน้าที่อยู่ในกระแสที่กำลังมาแรงแล้วก็เป็นหมอลำที่มีรายได้ สูงสุดในฤดูกาลที่ผ่านมา ห้า อันดับนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ